กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสปอยทั้งหลายนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูทูปเปอร์เบบี้ เด็กเล่าหนังนะคะ และสำหรับ EP แรกนี้เราจะมาเล่าหนังเกี่ยวกับเรื่องเด็กกลัวโถขี้นะคะทุกคน สำหรับ EP นี้จะบอกเล่าเรื่องราวครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ซึ่งภาพจะตัดมาที่ ชายผู้เป็นพ่อได้นำโถสำหรับใส่อาหารสุนัขมาทิ้งนะคะ แล้วผู้เป็นลูกนี่ก็ได้ยืนมองมันด้วยความอาลัยอาวรณ์เพราะมันคือโถที่เขาไว้สำหรับขี้นั่นเองนะคะทุกคน เพราะเด็กคนนี้เป็นอะไรที่แบบว่ากลัวห้องน้ำมากๆนะคะ ผู้เป็นแม่ก็เข้ามาปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะคะลูก เดี๋ยวหนูก็โตแล้ว เด็กก็ยังมองโถขี้ของตัวเองด้วยความอาลัยอาวรณ์นะคะทุกคน คือภาพเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นว่าเด็กน้อยที่กลัวห้องน้ำเนี่ยคือตรงนี้มันจะเป็นมีค่าสำหรับเขามากเลยนะคะ ผู้เป็นพ่อนี่ก็คือ เดินเข้ามาด้วยความสะใจว่าต่อไปนี้ลูกของกูนี่คือจะข้ามความกลัวห้องน้ำไปได้อย่างแน่นอน เพราะว่าตนเองได้เอาโถขี้ไปทิ้งแล้วเรียบร้อย แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องน้ำนะคะ ซึ่งเด็กชายนี่คือจะเป็นอะไรที่กลัวมากๆ แม่ก็ถามผัวว่า เอ้าทำไมฉันไม่เข้าใจทำไมเด็ก จะต้องกลัวห้องน้ำโดยเฉพาะลูกเรานี่คือทำไมต้องกลัวห้องน้ำขนาดนี้ด้วย พ่อก็ตอบกลับมาว่ามันก็คงจะหนีไม่พ้นกลัวว่าโถส้วมอาจจะงับไอ้จูนั่นแหละ เพราะเด็กส่วนใหญ่แล้วก็จะคิดแบบนั้น แต่ลูกเราปวดอึนะคะ ไม่ได้ปวดขี้นะคะที่รัก ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะต้องสอนลูกนะ ให้ลูกรู้จักความไม่กลัวโถขี้ เข้าใจไหมที่รัก เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาโถขี้ของลูกไปทิ้ง ลูกก็จะกลัวห้องน้ำอยู่อย่างนี้ตลอดไป แล้วโตขึ้นเขาจะใช้ชีวิตลำบากในสังคม แต่สิ่งที่ผมกลัวน่ะ ไม่น่าจะเป็นโถขี้หรอก น่าจะเป็นน็อตที่ผมไขไม่แน่นมากกว่า ผู้เป็นสามีพูดแล้วก็หัวเราะไปด้วยนะคะ ผู้เป็นเมียนี่ก็ปลอบใจลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะลูก มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ซึ่งเด็กน้อยนี่คือมันทำหน้าตาน่ากลัวมากนะทุกคน เอาตรงเลยนะ การ์ตูนเรื่องเนี้ย หน้ามึงน่ากลัวกว่าโถขี้อีกนะ <laughs> เด็กก็เลยลองไปอึดูนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้มันก็เกิดโถขี้มันเกิดสั่นขึ้นมานะคะ เด็กน้อยก็เลยเกิดความกลัว จากนั้นก็มีน้ำสีเขียวเอ่อล้นมา ซึ่งไม่ใช่น้ำจากโถขี้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน มันก็ไหลขึ้นมาพุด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  เด็กน้อยก็หันหน้าไปด้วยความสยดสยองด้วยความกลัว มันคืออะไรอะทุกคน แล้วเรามาดูกันพ่อกับแม่ก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เห็นนะคะว่า เฮ้ย มันคืออะไรวะ จากนั้นมันก็ระเบิดตู้มเป็นโกโก้คันออกมานะคะ อ้าว แล้วเรามาดูกันว่ามันจะแปลงร่างไปเป็นอะไร ในที่สุดนะคะ ไอ้โถขี้อันเนี้ยที่เด็กน้อยมันกลัวนะกลัวหนาเนี่ย มันก็ได้แปลงร่างนะทุกคนนะ ด้วยการขันน็อตตัวเองออกมาเหมือนไอโรบอทเลยนะทุกคนนะ เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์อ่ะ แปลงร่างขึ้นมา ตู้ม เมือกไหลออกมาเพียบไปหมดเลยและจากนั้นมันก็กลายร่างมาเป็นโถขี้ที่มีฟันนะทุกคน มีลูกกระตานะคะเป็นยังไงอะแล้วมันก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจนะคะฮ่าฮ่าฮ่าผู้เป็นพ่อนี่เห็นแบบนั้นเนี่ยคือตกใจสุดขีดนะคะบอกให้ผู้เป็นเมียนี่ไปโทรตามช่างประปามาด่วนเลยมันต้องเกิดการผิดพลาดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไอ้โถขี้นั่นมันก็ยังขยิงยิ้มย่องนะคะยังไม่ทันที่สองผัวเมียจะได้ทำอะไรนะคะประตูก็ถูกปิดลงตุ๊บอ้าวประตูปิดลงมาแล้วเด็กน้อยนี่คือแบบใจเต้นตุ้มๆต่อมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนั่นเป็นอย่างที่กูคิดจริงๆแล้วไอ้โซ่ที่พ่อขันไม่แน่นนะคะมันก็ได้ฟาดมาที่คอของพ่อนะคะแล้วก็รัดเขาจนลิ้นจุกปากนะคะจนลิ้นของเขานั้นขาดกระเด็นออกมาเลยนะทุกคนโอ้โหด้วยความสลดสยดสยองแบบสุดๆนะคะเมียก็พยายามดึงมือผัวไว้นะคะแต่ไม่สามารถรั้งผัวตัวเองไว้ได้นะคะเพราะว่าไอ้โถขี้เนี่ยมันมี พลังร้ายแรงมากเลยพลังปีศาจนะคะเมียก็เลยนึกขึ้นมาได้นะคะ เอาไม้เนี่ยไปจิ้มที่ลูกตาของมันนะคะไม้ดูดซ่วมนะคะมันก็ทำให้กรดไหลออกมาโดนหน้าของผู้เป็นเมียจนเละตุ้มเป๊ะนะคะแต่ด้วยความเป็นแม่สัญชาตญาณนะคะทุกคนรักลูกนะคะหันไปเพื่อที่จะปกป้องลูกตัวเองนะคะแต่ยังไม่ทันที่ผู้เป็นแม่จะเดินไปถึงลูกเลยนะคะ ไอ้โถขี้จอมโหดเนี่ยมันก็ได้กระเมือบหัวของเธอเข้าไปอย่างจังนะคะจนเลือดนี่ขาดกระเซ็นตัวขาดขึ้นท่อนเห็นตับไตไส้พุงเห็นหมดเลยเลือดนี่เต็มห้องน้ำไปหมดเลยนะพ่อก็กำลังล่อแร่มันก็กลืนหัวแม่ของไอ้เด็กคนนี้เข้าไปแล้วไปย่อยเข้าไปแบบร้องไม่ยังไม่ทันอิ่มมันก็ ฟาดหน้าพ่อลงไปอีกจากหน้าที่เคยแบบเป็นจมูกสันโด่งหล่อเหลาก็กลายเป็นจมูกบุดปี้ไปหมดเลยนะทุกคนนะ และจากนั้นนะผู้เป็นพ่อยังไม่ทันได้พูดอะไรนะมันก็กัดที่พุงของผู้เป็นพ่อนะคะแล้วก็ทำให้ตับไตไส้พุงไหลมาหมดเด็กน้อยนี่คือกลัวด้วยความถลนกลัวแบบหน้าตาจดตาถลนเลยนะจริงๆแล้วเอาตรงเลยนะคือการ์ตูนแล้วเนี่ยมึงหน้าตาถลนมาอยู่แล้วมึงน่ากลัวกว่าตัวส้วมอีกนะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนแล้วทีนี้มันก็ ดูดกินพ่อกับแม่ไปเรียบร้อยเด็กน้อยด้วยความกลัวก็เอามือปิดหูปิดตาปิดไว้หมดเลยนะคะทุกคนแล้วจากนั้นมันก็หันไปมองอ้าวพ่อกับแม่กูไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วซวยแล้วไงรายต่อไปแม่งต้องเป็นกูแน่ไอ้โถขี้มันเลอออกมาด้วยความสยดสยองนะทุกคนนะหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เด็กน้อยโดนกระซวกแล้วก็ สะดุ้งตื่นสรุปมึงฝันไงมันกลัวจนมันเอาไปฝันนะทุกคนนะโอ้หน้าตามันน่ากลัวกว่าโถขี้ แต่มันตื่นขึ้นมาไม่ได้ตื่นธรรมดานะคะเด็กน้อยคนนี้คือมันกำลังปวดขี้อย่างหนักเลยทุกคนท้องไส้ปั่นป่วนโอ้ยยังทำยังไงดีวะไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะฝันว่าพ่อกับแม่กูโดนเขมือบแต่กูก็ต้องกั้นใจนะทุกคนเพื่อที่จะ ก้าวข้ามความกลัวไปเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำนะคะเพราะว่าคนมันถ่ายท้องไงมันก็ต้องไปใช่ไหมคะ ลูกก็ย่องออกไปแต่พ่อเนี่ยก็ยังไม่หลับนะคะพ่อก็เริ่มรู้แล้วก็หันไปพูดกับเมียว่าที่รัก ลูกของเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ มันไปเข้าห้องน้ำมันไม่บอกเราสักคำเลยสุดยอดจริงๆแบบนี้แหละที่ผมต้องการนะ เมื่อลูกเข้าห้องน้ำไปก็ปิดประตูห้องน้ำนะคะแล้วก็มองโถขี้ไปก่อนว่า มึงจะเขมือบกูไหม แต่ว่าท้องไส้นี่คือมันไม่ไหวแล้วคือเด็กมันจะต้องขี้นะคะทุกคนมันก็เลยตัดสินใจนั่งลงด้วยความมุ่งมั่นนะคะ นั่งลงไป ด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ขี้ลงไปได้สองก้อนตุ๊บตุ๊บแต่ นี่เลยน็อตที่พ่อมันขันเอาไว้นะคะแม่งขันไม่แน่นนะทุกคนนะ น็อตมันก็เลย หล่นและก็ทำให้โซ่นี่หลุดลงมานะคะไอเด็กน้อยนี่ก็ตาถลนนี่แล้วแม่งตาหล่นทั้งเรื่องเลยทุกคนมันกลัวกรีดร้องด้วยความตกใจเลยนะทุกคนนะจนทำให้ตัวเองน่ะหล่นลงไปหัวฟาดกับโถขี้นะคะทุกคนแต่มันก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะแต่มันก็ตกใจนะคะ แล้วพ่อก็ตกใจตื่นขึ้นมาคิดว่าลูกตัวเองจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็วิ่งมาที่ห้องน้ำนะคะถีบประตูปั้งด้วยความตกใจแต่ภาพที่เห็น พ่อมันก็หัวเราะออกมานะคะทุกคน หัวเราะลูกตัวเองนะคะ อ้าว เอ็งไปทำอะไรตรงนั้นน่ะลูกโถลูกใครวะโอ้โหหัวเราะแบบด้วยความสะใจ พ่อหัวเราะไปลูกก็มองพ่อด้วยสายตาที่แบบว่าพ่อมึงเอากูออกไปก่อนเถอะกูกลัว น้ำตาจะไหลแต่พ่อก็ยังไม่ได้สนใจตรงนั้นนะก็คือยังหัวเราะกับภาพที่ยังเห็นอยู่นะคะ หัวเราะลูกตัวเองหัวเราะอยู่นั่นแหละนะทุกคนแต่คือจังหวะเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่สอนใจทุกคนให้ได้ดีเลยนะทุกคนนะน็อตที่พ่อมันขันไม่แน่นนะคะมันก็ได้หล่นลงมาแล้วก็ทับไปที่หัวลูกอีกทีหนึ่งทำให้หัวลูกแตกกระจายนี่คืออุทาหรณ์แบบสอนครอบครัวได้ดีนะจากเสียงหัวเราะของพ่ออยู่เลือดก็สาดมาที่หน้าของพ่อตัวเองแล้วก็ทำให้ตกใจสุดขีดเมื่อเห็นลูกตัวเองนอนตายอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะคะเกี่ยวกับห้องน้ำนะคะที่เด็กกลัวห้องน้ำนะคะแต่คือก็จะสอนแง่มุมต่างๆเอาไว้มากมายนะคะว่าเราไม่ควรประมาทกับชีวิตนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำก็คงต้องรอบคอบเสมอแล้วมันก็จะมาจบที่การสูญเสีย ชีวิตที่เรารักไปนะในที่สุดนะคะทุกคนและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Two Trooper Baby เด็กเล่าหนังด้วยนะคะลำดับ EP หน้าเราจะมา เล่าเรื่องสยองขวัญอีกเรื่องนึงนะคะจะเป็นการ์ตูนแนวสยองขวัญนะคะทุกคน แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ ยูทูปเปอร์เบบี้ ด้วยนะคะทุกคนแล้วเราพบกัน EP หน้านะคะและสำหรับ EP นี้ขอให้ทุกคนร่ำรวย วันตรุษจีนขอให้เฮงๆรวยๆรับแตะเอียกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ โถส้วม น่ากลัวที่สุด ไป